สวัสดีครับน้องๆผู้เข้าสอบทุกๆคน พี่ภาคเพียรจาก School Connex ครับ วันนี้พี่ภาคเพียรจะมาแนะนำแนวทางปฏิบัติ รวมถึงสาธิตการใช้งาน พร้อมทั้งแนวทางการแก้ไขสำหรับการเข้าใช้งาน ระบบจัดสอบออนไลน์ School Connect Online Exam Room ที่ใช้ในการจัดสอบในรูปแบบออนไลน์ ร่วมกับศูนย์สอบต่างๆ ที่เป็นศูนย์สอบชั้นนำระดับประเทศกันครับ ก่อนที่พี่ภาคเพียรจะสาธิตแนวทางการใช้งาน ก่อนอื่นให้น้องๆทุกท่าน ตรวจสอบความพร้อมของอุปกรณ์ในการสอบของตนเอง ดังต่อไปนี้ครับ อันดับแรก คอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์ที่ 1 ต้องเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ หรือคอมพิวเตอร์พกพาส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ โดยระบบปฏิบัติการสำหรับ Windows ต้องเวอร์ชัน 8.1 ขึ้นไป และสำหรับ Mac OS ต้องเวอร์ชัน 10.14 ขึ้นไปครับ อันดับที่ 2 แท็บเล็ต โทรศัพท์มือถือ หรืออุปกรณ์ที่ 2 ต้องเป็นอุปกรณ์ที่สามารถใช้งานกล้องได้ปกติ และสามารถติดตั้งแอปพลิเคชันขนาด 60 เมกะไบต์ขึ้นไปได้ พร้อมการเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เสถียรภาพ โดยระบบปฏิบัติการสำหรับ iOS ต้องเวอร์ชัน 13 ขึ้นไป สำหรับ Android ต้องเวอร์ชัน 8 ขึ้นไปครับ อันดับที่ 3 เว็บเบราว์เซอร์ แนะนำน้องๆผู้เข้าสอบใช้ Google Chrome เป็นเว็บเบราว์เซอร์หลักในการสอบครับ โดยต้องเวอร์ชันตั้งแต่ 97 ขึ้นไป ทั้ง Windows และ Mac OS ครับ อันดับที่ 4 กล้องหรือเว็บแคม สามารถตรวจสอบได้จากการเปิดกล้องในโปรแกรมอื่น อันดับที่ 5 ไมโครโฟน โดยสามารถตรวจสอบได้จากการเปิดไมโครโฟนในโปรแกรมอื่นได้เช่นกันครับ หรือน้องๆ สามารถเข้าไปทดสอบความพร้อมของอุปกรณ์ก่อนการใช้งาน ทั้งรอบจัดสอบเสมือนจริง หรือรอบสอบจริง ได้ที่เว็บไซต์ทดสอบความพร้อมของศูนย์สอบต่างๆ ที่ประกาศไว้ได้เลยครับ เพื่อหากเกิดปัญหาด้านใดๆ น้องๆ จะได้แก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว พี่ภาคเพียรแนะนำเลยครับ สำหรับแนวทางปฏิบัติอื่นๆ สำหรับน้องๆ ผู้เข้าสอบผ่านระบบออนไลน์นั้น พี่ภาคเพียรแนะนำให้น้องๆ ติดตามข่าวสารจากศูนย์สอบที่น้องๆ สมัครสอบเป็นหลักครับ เพื่อความถูกต้องและข้อมูลที่ครบถ้วนจะได้ไม่ตกหล่นกันนะครับ และขั้นตอนการเข้าใช้งาน ระบบจัดสอบออนไลน์ School Connect Online Exam Room นั้นง่ายมากๆเลยครับน้องๆ โดยขั้นตอนแรกให้น้องๆเข้าผ่านลิงก์เว็บเบราว์เซอร์ของศูนย์สอบนั้นๆ เพื่อมายังหน้าล็อกอินเข้าสอบแบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปให้น้องๆใส่รหัสประจำตัวผู้เข้าสอบ รหัสผ่าน ซึ่งรหัสประจำตัวผู้เข้าสอบ และรหัสผ่านนั้น น้องๆสามารถสอบถามเพิ่มเติมจากศูนย์สอบที่น้องๆได้สมัครสอบได้เลยครับ หลังจากที่กรอกข้อมูลครบเรียบร้อยแล้วนั้น กดปุ่มเข้าสู่ระบบเพื่อเข้าไปยังหน้าตารางสอบได้เลยครับ โดยขั้นตอนนี้ที่พี่ภาคเพียรอยากแนะนำผู้เข้าสอบทุกท่าน นั่นคือการศึกษาคู่มือการใช้งานของศูนย์สอบนั้นๆให้ละเอียดก่อนทำการสอบด้วยนะครับ จะได้ไม่โดนตัดสิทธิสอบครับผม พอน้องๆเข้าสู่ระบบมาแล้ว จะเจอหน้าตารางสอบแบบนี้ครับ โดยผู้เข้าสอบควรตรวจสอบตารางสอบ วันที่ เวลา วิชาสอบของตนเองให้ถูกต้องนะครับ เมื่อตรวจสอบข้อมูลถูกต้องแล้ว กดปุ่มยืนยันตัวตนเพื่อเข้าสอบได้เลยครับ แต่ก่อนจะเข้าไปหน้ายืนยันตัวตน มารู้จักกับสถานะปุ่มกันนิดนึงนะครับ ปุ่มยืนยันตัวตนเพื่อเข้าสอบ หมายถึงสามารถเข้าสู่ห้องยืนยันตัวตนได้ทันทีครับ เพื่อเตรียมตัวเตรียมความพร้อมของอุปกรณ์ก่อนการเข้าสู่ห้องสอบนั่นเองครับ ปุ่มไม่ถึงเวลาสอบ หมายถึงยังไม่สามารถเข้าสู่ห้องยืนยันตัวตนได้ ต้องรอถึงเวลาการยืนยันตัวตน หรือเวลาสอบเท่านั้นครับ ปุ่มสิ้นสุดการสอบ หมายถึงหมดเวลาสอบในวิชานั้นๆ เรียบร้อยแล้วครับ ปุ่มส่งข้อสอบสำเร็จ หมายถึงผู้เข้าสอบได้ส่งข้อสอบสำเร็จแล้ว ระบบได้รับคำตอบเรียบร้อยแล้วครับสำหรับห้องยืนยันตัวตนนั้น จะมีขั้นตอนการตรวจสอบตามข้อระเบียบการสอบทั้งหมด 6 ขั้นตอนด้วยกันครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับระเบียบการสอบของแต่ละศูนย์สอบนะครับ ขั้นตอนที่ 1 การตรวจสอบหน้าจอมอนิเตอร์ โดยถ้าหากระบบตรวจไม่พบการเชื่อมต่อหน้าจอมอนิเตอร์อื่น จะแสดงผลแบบนี้ครับ และสามารถกดขั้นตอนต่อไปได้เลย แต่ถ้าหากระบบตรวจพบการเชื่อมต่อหน้าจอมอนิเตอร์อื่นแบบนี้ ให้ผู้เข้าสอบกดปุ่มตรวจสอบหน้าจอมอนิเตอร์ เพื่อตรวจสอบว่าตอนนี้ได้เชื่อมต่อหน้าจออะไรไว้ โดยต้องยกเลิกการเชื่อมต่อหน้าจอมอนิเตอร์อื่น หรือถอด Chromecast ที่เชื่อมต่อไว้ทั้งหมดครับ เมื่อแก้ไขเรียบร้อย จะแสดงผลแบบนี้ครับ และสามารถกดปุ่มขั้นตอนต่อไปได้ครับ ทริคไม่ลับ เมื่อเกิดปัญหาต่างๆ และน้องๆผู้เข้าสอบไม่สามารถแก้ไขด้วยตนเองได้ สามารถสอบถามที่แชทด้านล่างมุมขวาได้ครับ จะเป็นการสื่อสารกับกรรมการคุมสอบโดยตรงครับ แต่ทั้งนี้พี่ภาคเพียรแนะนำให้แก้ไขด้วยตนเองตามคู่มือต่างๆก่อนนะครับ ไม่ยากครับ ขั้นตอนที่ 2 ตรวจสอบกล้อง 1 และไมโครโฟน โดยน้องๆผู้เข้าสอบทุกคนต้องกดอนุญาตกล้องและไมโครโฟน ไม่เช่นนั้นจะไม่สามารถเข้าสอบได้ เมื่อกดอนุญาตแล้ว รอสักครู่นะครับ เพื่อให้ภาพกล้องสตรีมมิ่งโดยสามารถตรวจสอบความพร้อมได้จาก 1. ภาพกล้องที่ตอนนี้กำลังสตรีมมิ่งอยู่ 2. สถานะกล้องและไมโครโฟนขึ้น 3. สถานะปุ่มขั้นตอนต่อไปเปลี่ยนสี เมื่อ 3 ขั้นตอนดังกล่าวพร้อมแล้ว สามารถกดปุ่มขั้นตอนต่อไป เพื่อตรวจสอบข้อต่อไปได้เลยครับ หากเกิดกรณีกล้องไม่สตรีมมิ่งหรือขึ้นอุปกรณ์ไม่พร้อม พี่ภาคเพียรแนะนำศึกษาจากขั้นตอนการแก้ไขปัญหาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ไม่ยากครับผม
ขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนการแชร์ภาพหน้าจอ
สำหรับขั้นตอนนี้น้องๆผู้เข้าสอบทุกคนต้องแชร์แบบทั้งหน้าจอเท่านั้นนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นจะไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ และจะไม่สามารถเข้าไปหน้าห้องสอบได้ครับ โดยการแชร์หน้าจอมี 3 ขั้นตอนด้วยกันครับ ขั้นตอนที่ 1 เลือกแชร์หน้าจอในหน้าจอแบบทั้งหน้าจอ 2. คลิกเลือกหน้าจอที่กำลังแสดงผลอยู่ 3. กดปุ่มแชร์ เมื่อหน้าจอกำลังแสดงภาพที่ผู้เข้าสอบสตรีมมิ่งภาพหน้าจออยู่ ถือว่าเรียบร้อยครับ สามารถกดปุ่มขั้นตอนต่อไป เพื่อไปตรวจสอบข้อต่อไปได้เลยครับ น้องๆเห็นมุมกลางด้านล่างไหมครับ ห้ามกดหยุดแชร์เด็ดขาดนะครับ ไม่อย่างนั้นการแชร์ภาพหน้าจอของผู้เข้าสอบจะหลุดทันที และทำให้ไม่สามารถเข้าห้องสอบได้ หรืออาจโดนตัดสิทธิ์ในการสอบครั้งนี้ได้นะครับ พี่ภาคเพียรแนะนำกดปุ่มซ่อนไปเลยนะครับ เพื่อป้องกันการโดนตัดสิทธิ์สอบครับผม ขั้นตอนที่ 4 ตรวจสอบกล้องแท็บเล็ต กล้องโทรศัพท์มือถือ หรืออุปกรณ์ที่ 2 โดยขั้นตอนนี้สำคัญเช่นกันนะครับน้องๆ ผู้เข้าสอบต้องตั้งใจศึกษาอย่างละเอียดนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เปิดแอปพลิเคชัน School Connect หรือถ้าหากน้องๆยังไม่มี สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ โดยค้นหา School Connect ได้ตามระบบปฏิบัติการของอุปกรณ์ที่ 2 ของน้องๆได้เลยครับ
ขั้นตอนที่ 2 เมื่อติดตั้งแอปพลิเคชันเรียบร้อย เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา กรอก School Code หรือรหัสโรงเรียน โดยรหัสโรงเรียนนั้น สามารถตรวจสอบได้จากบัตรประจำตัวผู้เข้าสอบครับ
ขั้นตอนที่ 3 กรอกเลขประจำตัวประชาชน และรหัสผ่าน ซึ่งเป็นรหัสเดียวกันกับอุปกรณ์ที่ 1 ขั้นตอนที่ 4 อ่านและทำความเข้าใจในข้อกำหนดและเงื่อนไข และนโยบายความเป็นส่วนตัว หลังจากนั้นกดเลือกช่องด้านหน้าเพื่อกดยอมรับและกดปุ่มเข้าสู่ระบบ ขั้นตอนที่ 5 กดปุ่มห้องสอบ ขั้นตอนที่ 6 เลือก Camera 2 ขั้นตอนที่ 7 กดปุ่มสตรีมมิ่งกล้อง 2 ตามรายวิชาที่ผู้เข้าสอบเลือกสอบ ขั้นตอนที่ 8 กดปุ่ม Allow เพื่อเชื่อมต่อกล้องและไมโครโฟน ขั้นตอนที่ 9 กดปุ่มเริ่มสตรีม ขั้นตอนที่ 10 จัดวางอุปกรณ์ที่ 2 ให้สามารถเห็นผู้เข้าสอบตั้งแต่ศีรษะจนถึงมือและเห็นหน้าจอคอมพิวเตอร์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับกฎระเบียบของแต่ละศูนย์สอบนะครับ ขั้นตอนที่ 11 พอจัดวางอุปกรณ์ให้เรียบร้อยแล้ว กดปุ่มขั้นตอนต่อไป เป็นยังไงกันบ้างครับ ง่ายกว่าที่คิดไว้ใช่ไหมครับ โดยสำหรับขั้นตอนนี้พี่ภาคเพียรแนะนำชาร์จแบตไว้ตลอดเวลาขณะทำข้อสอบนะครับ เพื่อป้องกันการหลุดการเชื่อมต่อของภาพ และที่สำคัญตรวจสอบสัญญาณอินเทอร์เน็ตของอุปกรณ์ที่ 2 และเปิดโหมดห้ามรบกวน ปิดการแจ้งเตือน เพราะไม่อย่างนั้นอาจกวนสมาธิของน้องๆเวลาสอบ หรือหมดสิทธิสอบได้ครับ ขั้นตอนที่ 5 ยืนยันตัวตน เมื่อเข้ามาสู่ขั้นตอนนี้จะสังเกตเห็นจอภาพที่สตรีมอยู่ 3 จอด้วยกัน โดยทุกจอต้องแสดงภาพสตรีมมิ่งทั้งหมดนะครับ และหลังจากนั้นถือบัตรประจำตัวประชาชนคู่กับใบหน้าของผู้เข้าสอบ ให้เห็นรายละเอียดที่ชัดเจน ภายในกรอบกล้องอุปกรณ์ที่ 1 เท่านั้น และทำการรอคณะกรรมการคุมสอบกดอนุมัติ เมื่อกรรมการคุมสอบอนุมัติ จะปรากฏปุ่มขั้นตอนต่อไป และสามารถกดขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ ซึ่งขั้นตอนนี้อาจใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับ ขึ้นอยู่กับกรรมการคุมสอบกำลังพิจารณาความพร้อมของผู้เข้าสอบอยู่นะครับ แนะนำใจเย็นๆกันนิดนึงนะครับ ขั้นตอนสุดท้าย รอเข้าสู่ห้องสอบ เมื่อถึงขั้นตอนนี้แสดงว่าผู้เข้าสอบยืนยันตัวตนครบทุกขั้นตอนแล้วครับ รอการเข้าสู่ห้องสอบได้เลยครับ โดยขั้นตอนในหน้านี้ก่อนเข้าห้องสอบ โปรดศึกษาระเบียบการสอบและปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เพราะไม่อย่างนั้นอาจถูกตัดสิทธิสอบและยุติสอบทันทีครับผม และถ้าหากยังไม่ถึงเวลาสอบ ปุ่มจะแสดงว่ายังไม่ถึงเวลาสอบ และจะมีการนับถอยหลังใน 15 นาทีสุดท้ายก่อนเข้าสอบ ก่อนปุ่มจะเปลี่ยนเป็นปุ่มเข้าสู่ห้องสอบ ก็สามารถเข้าห้องสอบเพื่อไปทำข้อสอบได้ครับ พอกดปุ่มเข้าสู่ห้องสอบ ระบบจะบังคับให้ใช้งานแบบเต็มหน้าจอนะครับ เพื่อป้องกันการทุจริตในการสอบครับ และนี่คือหน้าห้องสอบของผู้เข้าสอบทุกคนครับ สามารถทำข้อสอบได้เลยครับ สำหรับหน้าห้องสอบนี้ พี่ภาคเพียรอยากให้น้องๆดูสถานะของข้อสอบให้ดีนะครับ โดย สีเขียวคือข้อสอบที่มีคำตอบเรียบร้อยแล้ว สีส้มคือข้อสอบที่กำลังทำอยู่ สีเทาคือข้อสอบที่ยังไม่ได้ทำครับ โดยหากสงสัยหรือต้องการสื่อสารกับกรรมการคุมสอบ สามารถพิมพ์แชทเพื่อสอบถามได้เลยครับ ติดต่อกรรมการคุมสอบต้องติดต่อผ่านแชทนี้เท่านั้นนะครับ และสำหรับใครที่ทำข้อสอบไม่ครบ จะไม่สามารถกดส่งข้อสอบได้นะครับ โดยปุ่มกดส่งข้อสอบจะอยู่ข้อสุดท้ายของข้อสอบทั้งหมดนะครับ และเมื่อทำข้อสอบเสร็จสิ้นแล้ว สามารถกดส่งข้อสอบได้เลยครับ แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับระเบียบการสอบของแต่ละศูนย์สอบนะครับ ว่ามีแนวปฏิบัติอย่างไร แนะนำศึกษากฎระเบียบการสอบให้ละเอียดนะครับ เมื่อกดส่งข้อสอบสำเร็จแล้ว จะกลับเข้าสู่หน้าตารางสอบ จะสังเกตเห็นได้ว่าสถานะวิชาสอบนั้นขึ้นส่งข้อสอบสำเร็จ แสดงว่าทางศูนย์สอบได้รับคำตอบเรียบร้อยแล้วครับ น้องๆผู้เข้าสอบทุกท่าน สามารถนับวันรอวันประกาศผลสอบได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับแนวทางปฏิบัติ พร้อมทั้งแนวทางการแก้ไขสำหรับการเข้าใช้งาน ระบบจัดสอบออนไลน์ School Connect Online Exam Room ไม่ยากเกินความสามารถของน้องๆใช่ไหมครับ เก่งมากๆครับน้องๆทุกๆคน แต่ทั้งนี้น้องๆผู้เข้าสอบทุกท่าน ต้องศึกษาแนวทาง รวมถึงกฎระเบียบของแต่ละศูนย์สอบให้ละเอียดนะครับ เพื่อป้องกันการตกหล่นของข้อมูล และจะได้ไม่โดนตัดสิทธิ์ในการสอบครับ ขอให้โชคดีกับการสอบทุกศูนย์สอบนะครับ พี่ภาคเพียรเป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้พี่ภาคเพียรขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้มีโอกาสเจอกันใหม่นะครับน้องๆ สวัสดีครับ